ปูม้า
มาไหมคะ
ปูม้า ม้าไหม
ปูม้าค่ะ <laughs>
นี่ภาษาภาษาปูวัน
ตรงนี้ก็เป็นตลาดทะเลหาดวอนนะครับ อันนี้โซนหาดวอน
ไปต่อไหมคะ
ซาซิมิ
อะไรไหมคะถามเดินไปข้างหน้า
ยังไม่อยากเป็นตัวที่เป็น ข้าวฟัง
ฮะ
ไม่มีแล้วลูก
มีแค่นี้เหรอคะ เราเดินดูข้างหน้าก่อน โทรศัพท์มือแม่ด้วยค่ะ ของใหม่ๆเลยนะคะพี่ร้อยห้าสิบ
ปูอะไรอะครับพ่อ
หืม
ไอ้ตัว
โอ้ นี่นี่นี่ นี่ผักกระบางเนี่ย
ปลาอะไรปลากระบางกระเบน
กระบางกระเบน อ๋อ ปู ปูม้า
น้ำไหลลูก
ถอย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 
ไหล
อยู่หรือเปล่าตัวเนี้ยปูอ่ะ
อะไรนะครับ
ปูมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
มีดินี่ไง จับเลย
นี่เหรอ
ขาขามันกระดกไงตัวเนี้ยตัวเนี้ยมีชีวิต เนี่ยตัวเนี้ยมีชีวิตอยู่เนี่ย ยังเป็นอยู่
ปูก็ใกล้ๆเหรอ
ใกล้ไม่พออ่าดูใกล้
ใกล้นะคะ ใกล้พอยังคะ
ๆไปดูไปดูเขาดูเขาแกะปูเลย
อะไร
สดสดเลยเนี่ย สดเลยเนี่ย
ปูยังเป็นๆอยู่เลยเนี่ย
นี่พี่เขาแกะ มันก็จะมีเหมือนเป็นเหล็กอันหนึ่งเขาไว้แกะตะข่าย แกะปูด้วย อืมโอ้ยนั้นตัวใหญ่ อันนั้นตัวใหญ่ขึ้นมา
ติดไปเปล่า
สวัสดีคุณคุณลุง
ไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
สวัสดีคุณลุงครับสวัสดีครับ
เสื้อสวยดี
<laughs>
น่ามาดูปูลุงแกะ
ปลาโลลูเขาแกะปู
เนี่ยยังเดินอยู่เลยอะ
ก็คิดว่าตัวเนี้ยมันวิ่งด้วยนะตัวนี้อ่ะ
วิ่งเลยเหรอ
ตัวนี้ มันเดินเลย
สดๆเลยนะมาจากอวนเลยนะ
เลื่อนหมด เลย
ฮะ
อวน
ว่าอะไรเลย
มันทำไมนะ มันทำไมนะ
กัดกัน
มันกัดกันเหรอ
นี่ดูเขาแกะ ดูขายังสีฟ้าอยู่เลย
อันนี้ก็มีสีฟ้าเหมือนกัน เราไปดูตรง
อืม
ไปดูตรงนั้น
อืม
เพราะว่ามันเป็นสัตว์เป็นแมลง
สัตว์
แมลง แมลงเนาะ
ใช่ไหมลองถามสิ
ผมว่าเป็นแมลง
สัตว์
แมลง
สัตว์ทะเลบอกสัตว์ทะเลค่ะ
เป็นแบบ
สัตว์ทะเลค่ะบอกก่อน
แมลงพวกแมลงอยู่ในกลุ่มแมลง
สัตว์ทะเล
อืม
สัตว์ทะเลค่ะ
อืม
สัตว์ทะเลค่ะ
มีคุณลุงเขาบอกว่าอยู่ในกลุ่มแมลง
ว่าใช่
ใช่ครับเป็นพวก
ใช่นะ
อาร์โทโพดาครับเป็นพวกเป็นพวกข้อป้องครับ
เปรียบเทียบมานะเป็นแบบแมลงสายพันธุ์ แมลง มาทิ้งมาเป็นฝูงปูม้า
มาไหมคะ
ปูม้า ม้าไหม
ปูม้าค่ะ <laughs>
ทุกคนจะไปไหนลูก อันนี้หาดวอนครับอุณหภูมิตอนนี้ประมาณยี่สิบสามองศา เดี๋ยวพี่คุณดูเรือดูเรือเรือเรือเขากำลังจะไปไหนดูสิ อ่านั่นนั่นน่ะ เขาเอาเรือมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเรือประมงเล็กนะ เขาน่าจะเอาไป ลากปูมา
พี่คุณครับ
ไปดักปูลากปูมา
ไม่ลงนะ <laughs> นะรู้ลาเรือไปแล้วนะ
โอ้
เอาไหม
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาไหมลูก
โอ้น่ากินมากเลย
เอาอะไรคะ แปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบตัวใหญ่ๆเลยจ้า
น่ากิน นี่ อ่าเห็นไหมน่ากินมากเลยอ่ะ
สดๆเลยนะคะ
อ๋อโอ้
นี่ขายเจ้าแรกของที่นี่เลย
อ่าเจ้าแรกของที่นี่เลยของคุณยายดูคุณย่าคุณย่าเขาบอกขายเจ้าแรกของที่นี่เลย
กินไหม เอาไหม
เห็นไหมเอาไหม
ไข่หมึกเอาไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเวียนเดี๋ยวเวียนกลับมานะครับ
เลย เลยเดี๋ยว ยายให้ละไม้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเวียนกลับมาครับเดี๋ยวไปตรงนู้นนะครับ
จ้าจ้า
มีของของแห้งก็มีนี่ไงของแห้ง
ของมันก็มีเด็กเรือ
<laughs> หมึกยังไม่มาเลยลูก ซาซิมิยังไม่มาเลย อ่าเดินไป เออในโม่งไปในโม่งไป อ่าโอเค อันนี้เอาห้าไม้ครับห้าไม้
ก็จะดูก่อนก็ได้
นี่นี่อันนี้
ช่วยหยิบให้หน่อยค่ะ
ครับ
เอาไปหกไม้เลย แถมให้ไม้
โอ้ขอบคุณมากครับ นี่คุณย่าแถมให้ อ่าคุณย่าแถมให้
แยกน้ำจิ้มนะคะ
ครับผมแยกครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะให้เด็กกินครับ อ่านี่ คุณย่าเขามาย่างเพิ่มให้มัน หอมแล้วก็ร้อน
ขึ้นมาดูข้างบนสิพี่คุณอยู่ข้างบน
นะครับอืม โอ้น่ากินมากเลยครับ
ไข่แท้ไม่มีแป้ง
อืม
แถมจิ้มราดเลยนะคะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องราดครับใช่ครับไม่ไม่ราดเลยครับ
แยกเนาะ จ้ะ ราดแยก
โอเค มาแวะได้ครับร้านคุณยาย ร้านคุณย่า
เดี๋ยวไป
ครับขอบคุณครับอืมคุณย่าแถมแถมให้ด้วยใจดีอ่ะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหสนามบินเซ็นด้วยด้วย
ตรงนี้ก็เป็นลาน ลานกิจกรรมของหาดวอน โอ้ กว้างใหญ่ สมัยผมเรียนที่มอบูนี่ไม่ไม่ใช่แบบนี้เนาะ หาดตรงนี้นี่คนน้อยมากหาดวอนน้อยคนน้อยแล้วก็ มานอนกิน กินขนมกินอะไรกันอยู่ที่ชายหาดนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นวันลอยกระทงนี่คือแบบนอนข้ามคืนเลย ก็อยู่บนชายหาดนี่แหละตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลย ก็สักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วยี่สิบปียี่สิบกว่าปีที่แล้ว หาดที่เป็นหาดหินที่ไม่มีเป็นหาดทรายหมด เงียบมากแต่ก่อนหาดวอนนะครับ สงบเงียบตอนนี้ก็เป็นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกอันหนึ่ง อร่อยไหมคะน้องชม อร่อยไหม
พ่อแม่กับพี่
อร่อยไหมคะ อร่อยทำไง
เยี่ยม
โอ้เยี่ยมเลย พิสูจน์แล้วครับน้องชมบอกว่าอร่อย
คุณกินไปแล้วหมดไม้
ไข่หมึก โอ้โหพี่พี่คุณกินรวดเดียวเลย หมดไม้เลย